อยากเว้าแล้ววันเนาะ
สวัสดีจ้าแม่ย่าพาแซ่บจ้า มาเด้อพี่น้องเอ้ย มากินอันซีฟู้ดนำกัน อันนี้สั่งกุ้งเผากับอันกุ้งหยังก่อยาลิง
กุ้งขาว
โอ้กุ้งขาว กุ้งแช่บ๊วยนั่นแหมมาสองลัง มาสองลัง อันนี้คือกุ้งเผา อันส่วนกล่องนี่นั่น ส่วนกล่องนี่นั่นกุ้งขาวกุ้งแช่บ๊วยเพิ่นเอามาเฮ็ดอันใส่ข้าวผัดแหน่
ขาว กุ้งแช่น้ำปลา
เป็นกุ้งแช่น้ำปลา ตำกุ้งสด หรืออิหยังต่างๆนั่นล่ะ ที่เกี่ยวกับเมนูกุ้งเนาะเป็นกุ้งผัดฉ่า อันทะเลเกี่ยวกับทะเลเกี่ยวกับกุ้งล่ะพี่น้องเพิ่นสั่งมาสดๆใหม่ๆจ้ะ สองลัง กุ้งเผากับตัวงามๆเลย เตรียมตัวเปิดร้านเต็มที่แล้วพี่น้อง
นั่งอย่างสั่นน่ะลิงน่ะ
กุ้งเล็กไง
ส่วนลังที่สาม
ไข่เล็กไข่เล็ก
ส่วนลังที่สามก็มีอีก
เอามานี่ยกมานี่ก็ได้นะไข่เล็ก
อ๋อทั้งหมดสามลังติ อ๋อทั้งหมดสามลัง
ไข่เล็ก
อ๋อ เอาบัดนี้เอาเปิดกล้องซุ่มบัดนี้ เอาเปิดกล้องซุ่มดูบัดนี้
สุ่มอะไรนะตั้งใจสั่งมาแท้
กล้องสั่งหรือกล้องซุ่มบัดนี้
กองสั่งกองสั่ง กองสั่ง
ในกล่องนั้นมันมีหยังกำลังเปิด
กุ้งจ้า ไข่จ้ากุ้งใส่เล็ก
กุ้งใส่เล็กว่าสั่น
กุ้งเผานี่แหละแต่ว่ามันใส่เล็กจ้า
โอ้ เมนูกุ้งโดยเฉพาะเลยพี่น้อง เมนูกุ้งโดยเฉพาะเลยจ้า มาเด้อมาเด้อ กินกุ้งเผากุ้งแช่น้ำปลาต้มยำกุ้ง ตำกุ้งสดสารพัดเมนูกุ้งนะพี่น้อง สั่งมานำกันสามลัง อันนี้เป็นแช่บ๊วย เป็นกุ้งขาวกุ้งแช่บ๊วยเนาะ ส่วนอันนี้คือ กุ้งเผา กุ้งเผาใส่ใหญ่ โลนึงก็หลายตังค์พี่น้องวัตถุดิบแพง ของขึ้นทุกอย่างเลยแพงทุกอย่าง จ้ะมีนำกันสามลัง จ้า สามลังเลย เตรียมตัวเปิดร้านเต็มที่แล้วมาเด้อพี่น้องเด้อมากินมาแซ่บนำกัน ร้านสามพี่น้องจ้าบางแสนสองเขื่อนบุรัต จังหวัดขอนแก่นเด้อพี่น้อง ถ้าถึกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ย่าพาแซ่บนำเด้อจ้า คลิปนี้พอกันคลิปนี้พอส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณและสวัสดีจ้า